สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว The Seed คู่หูก้องโลก ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญเลยครับ ดรสุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และภารกิจ Go Green วันนี้เราคุยกันในหัวข้อ เชิดชูพระอัจฉริยภาพ ศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาดินอย่างยั่งยืน เนื่องในวันดินโลก ห้า ธันวาคมครับ อาจารย์มีความสำคัญขนาดไหนที่เราอยากจะสื่อสารให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบครับ
ก็จริงๆก็เป็นเรื่องน่าทึ่งและน่าประหลาดใจมากนะครับ เพราะว่าเอาจริงแล้วกลางแผนที่โลกขึ้นมาประเทศไทยเราเล็กนิดเดียว
ครับ ใช่
เนื้อแต่ทำไมยิ่งใหญ่ถึงขนาดวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้น
อา ครับ
ได้รับการยอมรับจากนานาชาติให้เป็นวันดินโลก
ครับ
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก แล้วก็เอาจริงแล้วประหลาดยิ่งกว่านั้นอีกว่าถ้าเหลียวกลับมาพิจารณาดีๆแล้ว พระนามของพระองค์ท่านก็โยงไปถึงดินด้วยนะครับ
อา
ภูมิพล
อ้อครับ
พลังแห่งแผ่นดิน
อา
และพระปฐมบรมราชโองการแสดงเจตนารมณ์การครองแผ่นดินของพระองค์ท่านจะใช้คำว่าครองแผ่นดิน
ครับ
ต้องเตือนความสติกันสักนิดหนึ่งท่านไม่ได้ปกครองแผ่นดินนะครับ
อืม
เพราะว่า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว
ครับ
ไม่ทรงมีอำนาจอะไรในลักษณะดังกล่าวเหมือนแบบเดิมนะครับ
ครับ
ต้องดูแลครองแผ่นดินนี่คือดูแลเหมือนเราครองเรือนดูแลบ้านเราดูแลครอบครัว
อืม
เหมือนเราบวชเราครองสมณเพศ
ครับ
รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออะไรไป
ครับ
คือเป็นเรื่องความรักความเมตตาความรับผิดชอบ
อืม
ในฐานะพระมหากษัตริย์จริงๆเลย
ครับ
แล้วทรงทรงแสดงให้เราดูถึงเจ็ดสิบปี
ครับ
มากกว่าอายุคุณแซกนะ
ใช่ครับ อาจารย์ครับ
นะครับดูตั้งแต่ผมอายุสิบหกอะ
อา
ก็ดูแลอะไรครับก็ทรงครองแผ่นดินนะ
ครับ
เพราะอย่าลืมนะครับเตือนความจำอีกสักนิดหนึ่งผมว่านำประบทในตอนแรกแล้วว่าก็ชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกนั้น
อืม
ผูกพันอยู่กับดินและขึ้นอยู่กับดิน
ครับ
แต่เราก็ไม่เคยแยแสดินนะครับ
ครับ
เราทิ้งขว้างขยะทิ้งอะไรต่ออะไร
อืม ครับ
นะสามร้อยหกสิบองศานี่ก็ต้องทำจิตสำนึกของ
ครับ
ผู้คนทั้งหลายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทำลายดินไปทุกวันเนี่ย
ครับ อืม
ผมเองโดยพื้นฐานแล้วก็มีความรู้อะไร
ครับ
แต่โดยโชคชะตาของชีวิตต้องมาถวายงาน
ครับ
พระองค์ท่านอยู่ สี่สิบสามปีแล้วนะ
ครับ โอ้โฮครับ
<laughs> นะเกือบครึ่งครึ่งชีวิตเนี่ยนะครับจะได้ถวายงาน
ครับ
ก็ได้เรียนรู้อย่างมากมายก่ายกองเลยนะครับ ถึงได้รู้ว่าประการแรกที่สุดนั้น ดินมีรสชาติด้วย
อา
<laughs> เราเจอดินไปทางใต้เจอดินเปรี้ยว
ครับ
นะครับริมทะเลบางแห่งเจอดินเค็ม
ครับ
นะครับ แล้วก็เจอที่บริเวณปากน้ำดินกร่อยก็มี
ครับ
ลักษณะดินก็แตกต่างกันมีทั้งดินดานนะครับแถวบ้านผมบ้านเกิดผมที่เพชรบุรีนี่เอง
ครับ
ดินดานคือดินที่แข็งเป็นหินเลย
อา เดี๋ยวเราดูภาพการทรงงานของพระองค์ท่าน
นะครับ เพราะฉะนั้นจะหลากหลายมากตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็รักษาดินยังไงต้องพระอัจฉริยภาพมาก เห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ คือหญ้า
ครับ
เอาหญ้าซึ่งอยู่กับเรามาเป็นร้อยปีพันปีแล้วคือหญ้าแฝก
อืม อืม ครับ
เราก็รู้จักอย่างเดียวว่าใบเอามุงหลังคา
อา
แต่ไม่เคยดูถึงรากเลยเพราะว่าหญ้าเป็นหญ้าวิเศษมาก
ครับ อืม
พระองค์ท่านรับสั่งบอกว่าเป็นหญ้าธรรมะ
อืม
นะครับหญ้าคานี่หญ้าอันธพาล เพราะว่าลามทุ่งไปหมดเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ครับ
นี่จะลงดิ่งอย่างเดียว
ครับ
เอาไนโตรเจน เอาอากาศอะไรต่ออะไรลงไปอยู่ที่ดิน
ครับ
ดินแข็งยังไงเอาหญ้าแฝกไปปลูกเนี่ยนะครับ
ครับ
จะทะลุทะลวงไปหมดเลยและเป็นแนวกำแพงธรรมชาติ
อืม อา
นะครับกำแพงธรรมชาติเวลาดินเขาพังทลายมาเจอแนวหญ้าแฝกก็จะหยุด แล้วก็เป็นขั้นบันไดโดยธรรมชาติโดยโดยไม่ต้องลงทุน
อา นี่เป็นศาสตร์ที่เรารู้จักกันมา
ไม่ต้องใช้เครื่องจักร ครับ
นานมากจากพระองค์ท่านเลยนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
อืม
ก็เวลานี้ขยายใช้ไปทั่วไปหมดเลย <laughs> ก็ยังจำได้ว่า
อา
พอทดลองในพื้นจะทำอะไรส่งทดลองก่อน
ครับ
นะทดลองจนมั่นใจแล้วว่ามันมันทำงานได้จริง
ที่แรกที่ท่านทดลองคือ
หลายแห่งครับทั่วทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าภูมิประเทศก็ดีพันธุ์ก็ดี
ครับ อา
จะหลากหลากหลายนะครับลักษณะเฉพาะถิ่นเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอสำเร็จแล้วพระองค์ท่านรับสั่งบอกให้ไปขยายผล
ครับ อืม
ปรากฏว่าไปบอกให้ชาวนาชาวนาถามทำอะไรครับ บอกว่าให้ปลูกหญ้าแฝกพอคำว่าหญ้ามาถึงปลูกข้าวยังไม่พอกินเลยจะให้ปลูกหญ้า
อา ครับ
เรื่องอะไรนะครับพระองค์ท่านรับสั่งว่าอย่าอย่าอย่าไปนั้นทำให้เขาดู
<chuckles>
แล้วก็ปลูกปลูกเวลานี้ขยายไป
นี่ นี่คือ นี่คือส่วนหนึ่งของศาสตร์พระราชา
โอ้อันนี้เป็นเศษหนึ่งส่วน
นะครับเดี๋ยวเรามี อา
<laughs> ส่วนเท่าไหร่มีอีกมากมายก่ายกองครับ
อาจารย์มีเคสที่นำมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นเป็นรูปธรรม
ใช่ครับอ่า
อา
เนี่ยดินที่พังทลายอะไรต่ออะไรนะครับ แล้วส่งส่งลงมือทำด้วยพระองค์เอง
ดินดานนี่หมายถึงอะไรครับอาจารย์
ดินดานนี่แดงเนี่ยฮะดินมันแข็งเป็นหินเลย
อา
เนี่ยดูดูสิครับมันเป็นลักษณะดูผิวเผินเป็นก้อนหินเนี่ยซ้ำไป
ครับ ตอกยังลำบากเลยใช่ไหมครับ
ฮะลำบากมาก เอาสิวเอาสิวเจาะยังไม่
แต่ อา
ไม่ไม่ทะลุเลย <laughs> หญ้าแฝกทะลวงไปเลยฮะ
แต่หญ้าแฝก ทะลวงไปได้
ครับ
และเขาก็เปลี่ยนไหมครับ ให้ดินดานเป็น
แล้วดินดินก็เปลี่ยนสภาพเลยทำให้เราใช้ได้
อ๋อ นี่มันง่ายๆเลยนะครับอาจารย์
คือคือเข้าใจว่า อันนี้ผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ลากแต่ระหว่างทะลวงไปนั้นเนื่องจากมันดึงความชื้น
ครับ
ในอากาศลงไปในป่าแล้วก็มีน้ำนำไปก่อน
อ๋อ ครับ
ความชื้นนำไปก่อนแล้วก็
อ่า
เขาก็ทะลวงไปพละกำลังเหลือเกิน
สิ่งมีชีวิตอื่นๆ เล็กๆ เขาก็จะเกิดขึ้นและเขาก็จะช่วยกันทำให้ดินมันกลายเป็นดินที่สมบูรณ์
กำแพง ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วแถมเอาปุ๋ยลงไปด้วยเอาไนโตรเจนลงไปด้วย
อ๋อโหง่ายมากเลยนะครับ
นะครับ ก็นี่ก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ก็ทำกันทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
แล้วก็ตอนเมืองไทยรู้ทีหลังแต่ว่านำแล้ว นำนำทางทางโลกเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
มีสัมมนาหญ้าแฝก ไม่มีใครพร้อมที่จะจัดมีเราเนี่ย
อ่า
จัดสัมมนาโลกนะครับ สามหนได้ซ้ำไป
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
นี่เรื่องดินดาน มีอีกเรื่องไหมครับ
ครับดินดานอันนี้แถวเพชรบุรีเยอะ
โอ้ เรื่องนี้ เรื่องใหญ่ดินเปรี้ยว
ดินเปรี้ยว ดินเปรี้ยวพระองค์ท่านก็ไปเจอทางภาคใต้เงี้ย
ครับ
นะครับปรากฏว่าพอสูบน้ำออกปั๊บกรดไพไรต์ขึ้นมาอยู่บน
อืม
บนผิวดินหมดเลยปลูกอะไรต่ออะไรไม่ได้
พวกป่าพรุ ใช่ไหมครับอ่า
ป่าพรุ นะครับพระองค์ท่านก็ทดลองก่อนบอกว่าไหนลองสูบสิ ลองสูบเสร็จมันก็เป็นอย่างว่าเนี่ยนะครับทำอะไรไม่ได้
ครับ
พระองค์ท่านยังแกล้งเลย
ครับ
ที่แรกเรางงเหมือนกันนะครับอยู่ดีแกล้งดิน พระองค์ท่านจะมีศัพท์อะไรให้เรา จำได้นะครับโดยเฉพาะผมไม่มีความรู้เลยเนี่ย
ครับ ครับ
อ๋อแกล้งดินแกล้งยังไง
อ่าวิธี วิธีครับ
แกล้งให้มันเร็วไปที่สุดเลย
อ๋อ
โดยเอาดึงน้ำออกตากให้แห้ง
อ๋อ
กดภายร้ายขึ้นมาเหลืองเลยนะครับบน
ครับ
แล้วก็หมุนกลับขบวนการอีกที
อ่า
เอาน้ำชำระล้างกลับ
อ่า
นะครับแล้วก็เอาเดือปูนบานใส่บ้างอะไรต่ออะไรก็มีกระบวนการเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ กลับมาหมุนเวียนอีก
ครับ
พอมันดีขึ้นก็แกล้งมันอีก
อ่า
นะครับแกล้งไปจนกระทั่งกลายเป็นศัพท์เทคนิคไปแล้วนะเวลานี้แกล้งดิน
อืม วิธีการเหล่านี้ประสบนิกร
ฮะ แล้วปรากฏว่าเวลานี้ในพื้นที่ภาคใต้ที่เป็นแสนแสนไร่นั้น
ครับ
ทำการเกษตรได้แล้ว
อ๋อ
นะครับเดิมเดิมทำได้แค่ห้าสิบเซนเท่านั้น
ครับ
นะครับเพราะว่าพอไปเจอน้ำปั๊บมันก็น้ำมันเปรี้ยวมีเคมี
ครับ ก็เป็นกรดอีก
ครับเอาในน้ำเนี่ยเอาปลาไปปล่อยก็แผลเวอะหวะเลยนะ
อ่า ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ตรงแยกหมดน้ำเสียไปทางหนึ่งน้ำดีไปทาง มันก็ตรงกับคำนี้น้ำดีไล่น้ำเสีย
อ่า เดี๋ยวนี้องค์ความรู้อยู่กับชาวบ้านแถวนั้นไหมครับ
นะครับเอาไป ใช่ครับ ความรู้เวลานี้ก็แพร่ขยายไปทุกคนก็ทำเป็นแล้ว
อ่า
ภาคใต้ก็เปลี่ยนสภาพมีแหล่งผลิต อาหารจากพื้นที่ที่เราไม่เคยทำอะไรได้เลย
อ่า
เป็นแสนไร่นะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ๋อ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่ครับว่า พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยมีมากมาย มากมหาศาลเกี่ยวกับเรื่องดิน นี่เราเอามาพูดเพียงแค่บางส่วน น้อยมากนะครับ
ส่วนหนึ่งส่วน
แต่ผมว่า
ส่วนร้อยส่วนพัน
แต่ผมว่าเป็นคุณูปการอย่างมากที่ทำให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึง
ใช่ครับ
พระองค์ท่านและระลึกถึงว่าเราสามารถที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องดินได้ งั้นสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดนี้นะครับ ที่เรานำพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านมาพูดถึง และก็จะสื่อสารบอกกับผู้ชมทางบ้านเนี่ย อาจารย์ผมอยากให้อาจารย์ครับ สื่อสารบอกคุณผู้ชมหน่อยครับว่าจะบอกอะไรครับ
คือความจริง ผมพูดตอนแรกแล้วว่าชีวิตกับดินของเรานั้นใกล้ชิดกันมาก ไม่มีดินแล้วก็มีแผ่นดินอยู่ไม่ไม่มีดินแล้วก็จะไม่มีอาหาร ไม่มีดินแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าปัจจัยสี่ทั้งหมดมาจากดินทั้งสิ้น แต่เหลียวกลับมาดูว่าเรารักษาระวังบริหารดินอย่างไร เราก็ทำอย่างที่ที่กว้างๆนึกอยากจะเผาก็เผานึกอยากจะตัดต้นไม้กับดินนี่ของคู่กันนะครับพอตัดต้นไม้เมื่อไหร่ ก็อย่างแม่สายก็เจออยู่แล้วนะครับแต่ก่อนดินอะไรต่ออะไรลงมา เมื่อเลี้ยวกลับมาใส่ใจเรื่องดินหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีดินแล้วชีวิตเราก็จะจบสิ้นไปด้วย นะครับหันมาดูแลแผ่นดินเหมือนจะทรงครองแผ่นดิน วันนี้ผมเปิดดูเว็บไซต์แล้วนะครับปรากฏว่า มัตโต้ปีนี้ ของ ยู เอ็น เนี่ยซ้ำไปนะครับ เพราะทุกปีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยแต่เอายึดวันที่ห้าธันวาคมนี้เป็นวันดินโลก ปีนี้มีอยู่สามคำครับ Measure Monitor and Manage มีนัยยะสำคัญนะครับหนึ่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดินนี้เรามีพร้อมไหม ตรงไหนเป็นดินดานตรงไหนเป็นดินเปรี้ยวตรงนี้ตรงอะไรอะไรอะไรต่างๆนี่แล้วมอนิเตอร์มันว่ามันทำไมอะไรต่ออะไรหาคำตอบให้ได้ และคำที่สามคนคำที่สามที่มาคือ manage บริหารจัดการให้มันกลับมาสภาพที่ดิน เรื่องราวต่างๆนี้ขอเรียนเลยครับดินเปรี้ยวพระองค์ท่านก็แก้หมดแล้ว ป่าถูกสิ้นทำลายที่ห้วยของไคก็ แสดงกลับมาว่าสามารถเอาป่าดิบชื้นใน ลักษณะเดิมนั้นกลับขึ้นมาได้ นะครับจะดินเปรี้ยวดินอะไรต่ออะไรต่างๆพระองค์ท่านแก้ได้หมดนะครับแล้วก็ เป็นศาสตร์ของพระองค์ท่านศาสตร์พระราชาอย่างที่เราพูดกันวันนี้ทำตามนะครับ
ครับ
ทำตามจะผลที่ได้ความสำเร็จมาเราก็อยู่บนแผ่นดินนี้ด้วยความสุขอย่างยั่งยืนครับ
ครับและอย่างที่เราดูกันมาทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าศาสตร์พระราชา เป็นอมตะเสมอแม้แต่ปัจจุบันและอนาคตเราก็จะใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนของพวกเราได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่มาร่วมรายการครับ
สวัสดีครับครับครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การออกภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับสามร้อยหกสิบองศา Go Green ครับ